สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูกระแตนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนของเราค่ะอ่าถึงแม้เราจะยังไม่ได้มาเรียนกันที่โรงเรียนนะคะ แต่วันนี้ครูกระแตก็จะพาเด็กๆไปเดินดูโรงเรียนของเราเองนะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปดูโรงเรียนของเรากันนั้นครูกระแตก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยหนึ่งเรื่องนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวไปฟังนิทานกันได้เลยค่ะ จ้าดา และนี่นะคะก็คือนิทานนะคะที่คุณครูกระแตจะเล่าให้เด็กๆฟังในวันนี้ค่ะ เอ๊ะเด็กๆลองสังเกตลองมองดูที่หน้าปกนิทานสิคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้าง อืมใช่แล้วค่ะ หน้าปกนิทานเล่มนี้เนี่ยมีเด็กอยู่หนึ่งคน เอ๊ะเขาเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะ ใช่แล้วเขาคือเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาใส่ชุดนักเรียนนะคะ แล้วก็สะพายกระเป๋าเป้นะคะ กระเป๋านักเรียนเป็นรูปคุณตุ๊กตาหมีเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ และนิทานครูกระแตในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อเรื่องว่าป๋องแป๋งไปโรงเรียนนะคะ เด็กๆลองพูดตามคุณครูกระแตสิคะ ป๋องแป๋งไปโรงเรียนอ่า ค่ะ เรื่องนี้นะคะ เขียนเรื่องแต่งเรื่องโดยคุณสองขาและมีภาพวาดภาพสวยๆเนี่ยโดยคุณมงคลหวานฉ่ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าป๋องแป๋งไปโรงเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะอ่า เปิดเทอมวันแรกทั้งแปลกทั้งหวั่นป๋องแป๋งใจสั่นร้องลั่นวิ่งหนีแม่ครับ แม่ผมไม่อยากไปโรงเรียนเลยครับแม่ อืม แม่คว้าลูกกอดปลอดภัยที่นี่ รูปพ่อแม่มีอยู่ที่ใกล้ใจ ไม่เป็นไรนะจ๊ะลูก นี่นะจ๊ะรูปพ่อแม่แล้วก็ป๋องแป๋งแม่เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อลูกนะ ที่นี่ปลอดภัยลูกไม่ต้องเป็นห่วงจ้า ยกมือไหว้ครูรู้จักเพื่อนใหม่ สบตายิ้มให้ชวนเล่นไล่จับ โบกมือบายบายบ่ายแม่มารับ สัญญานะครับ รับคำใจเย็น เข้าโรงเรียนนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นๆคุณแม่มารับนะคะ แม่ไม่หายไปเข้าใจคิดเป็นเหมือนกับของเล่นที่เห็นซ่อนอยู่ โป๊กเป๊กค้อนใหญ่ไว้ตอกตะปู หาน็อตเข้าคู่เรียนรู้เล่นแข่ง เลือกจับขยับถือ นิ้วมือแข็งแรง ขรุขระนิ่มแข็งแบ่งปันกันดี ป๋องแป๋งนะคะก็เล่นกับเพื่อนๆนะคะ แบ่งปันของเล่นกันด้วย โอ้น่ารักมากเลยค่ะเด็กๆ ปั้นดินเล่นทรายชอบระบายสี เล่นกันสนุกดีตีกลองร้องเพลง โอ้ ของเล่นเยอะแยะมากเลยนะคะ ที่ป๋องแป๋งได้เล่นเนี่ย กินข้าวแปรงฟันแข็งขันคนเก่ง เข้าห้องน้ำเองหนูเก่งจังครับ โอ้ยสุดยอดมาก น้องป๋องแปงทานข้าวก็ตากทานได้เอง แปรงฟันก็แปรงฟันเองด้วยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ที่นอนนุ่มอุ่นหนุนหมอนนอนหลับ ตื่นมาแม่รับกลับบ้านจ้าลูก เป็นไงคะ พอถึงเวลาตื่นนอน คุณแม่ก็มารับน้องป๋องแปงกลับบ้านอ่าจบลงแล้วนะคะ กับป๋องแปงไปโรงเรียน เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะอ่าป๋องแปงนี่เก่งมากเลยเนาะ ตอนแรกเนี่ยป๋องแปงเขาก็ไม่อยากมาโรงเรียน แต่พอได้มาแล้วเขาก็สนุกมากเลย เพราะว่ามีกิจกรรม มีของเล่นนะคะ สนุก มีเพื่อนเล่นมากมายเลย แล้วเด็กๆล่ะคะ อยากมาโรงเรียนกันหรือยัง แต่ว่านะคะ ตอนนี้โรงเรียนของเราเนี่ยยังไม่สามารถมาได้นะ เนื่องจากไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิดนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูกระแตก็จะพาเด็กๆไปดูโรงเรียนของเรากันค่ะ ว่าถ้าเด็กๆมาโรงเรียนแล้วเนี่ย เด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ไปกันเลยสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูกระแตก็จะพาเด็กๆเข้าโรงเรียนคลองสำโรงของเรา ว่าถ้าเด็กๆมาโรงเรียนแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าไปแล้วจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ แล้วนะคะ ให้เด็กๆทำความเคารพด้วยการไหว้พระพุทธรูปประจำโรงเรียนของเราค่ะ เมื่อไหว้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเดินตรงไปนะคะ เพื่อสวัสดีคุณครู ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะค่ะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆเดินไปที่ลานอเนกประสงค์นะคะ เมื่อถึงหน้าลานอเนกประสงค์แล้วถอดรองเท้าแล้วก็เดินไปที่ห้องเรียนของเด็กๆค่ะเรียบร้อยแล้วก็เดินไปที่ห้องเรียนของเด็กๆได้เลยนะคะและนี่นะคะก็เป็นห้องเรียนของเด็กๆห้องอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ
นอกจากห้องเรียนของเด็กๆแล้ว โรงเรียนของเรายังมีบริเวณอื่นอีกมากมายเลยนะคะ มีทั้งห้องคอมพิวเตอร์ มีห้องสมุดและอาคารประกอบอาหาร เอาไว้ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนได้เมื่อไหร่ ครูกระแตจะพาเด็กๆเดินทัวร์ให้ทั่วเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกระแตก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ